ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธรธาราชัย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย pps Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ ช่วงช่างคุย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการช่างมันส์ค่ะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงนะคะ ที่สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวกับมะเหมี่ยวไอรินค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ ใครมีคำถามสงสัยเตรียมจะมาถามกับอาจารย์ธเนศวีระศิริของเรานะคะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก หรือใครบอกว่าอยากจะส่งมาเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะ ทิ้งคำถามไว้ได้ที่ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ หรือว่าแน่นอนใครยังจะลุ้น iPad อยู่นะคะ เตรียมรอส่งคำตอบมาวันนี้เรามีคำถามง่ายๆเหมือนกันค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้ถ้าอาทิตย์ที่แล้วใครฟังกันพี่หนึ่งไม่อยู่ด้วยกันนะคะ อาทิตย์นี้แต่ว่าพี่หนึ่งส่งตัวแทนมานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นดรแบงค์ธีรธรธาราชัยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมาชนไมค์ไปก่อนเลยนะฮะ
<laughs> มาถึงก็ปล่อยมุกเลยนะคะ <laughs> อ่าวันนี้นะคะ
อ่า เอาเลยครับ
ตอนแรกเอาขึ้นมาก่อนเลยดีกว่า วันนี้มีแจกของเหมือนกันเช่นเคย iPad เนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นได้ แต่ว่าก่อนที่จะได้ iPad ก็ต้องมาลุ้นได้รับเสื้อวิศวกรที่ดีไปก่อนใช่ไหมคะพี่แบงค์
ใช่ฮะเรามีเราวันนี้เรามีกี่รางวัลนะฮะ
ห้ารางวัลเหมือนกันค่ะแล้วก็
ห้ารางวัลเหมือนเดิม
อีกหนึ่งรางวัลเนี่ยก็ไปลุ้นกันต่อได้ที่แฟนเพจนะคะ กับแฟนเพจช่างมันส์นั่นเองเข้า Facebook เสิร์ชคำว่าช่างมันส์มีสอเสือกลัน ในนั้นก็มีแจกนะคะ เป็นหนังสือประมวลภาพพระราชกรณียกิจทางช่างนะคะ หนึ่งเล่มด้วย
โอ้น่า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 เอาไปนะผมผมมีสิทธิ์ไหมเนี่ย
อันนี้ต้องไปถามพี่หนึ่งนะหลังไมค์กันอีกที
ไม่ไม่ไม่ได้เหรอโอ โอเค ครับก็จริงๆแล้ว เอส เอ็ม เอส วันนี้ เอส เอ็ม เอส จะจะเล่นไงดีฮะ
ง่ายมากช่วงนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมคะพี่
วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วฮะ
พี่แบงค์ใกล้ๆนี่ก็ใกล้จะ holiday อีกละ
ฮะช่วงนี้ holiday season นะฮะ
ช่วง celebrate เลย
ตอนนี้เลิกเลิกทำงานกันหมดแล้ว
<laughs> ตอนนี้กระจิตกระใจอยู่แต่ว่าจะไปไหนกันดีค่ะ ใกล้ๆนี้ยี่สิบห้าคริสต์มาสมาแล้ว
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยคริสต์มาสถ้าเรานึกถึงแบบเด็กๆโอ้ยซานตาคลอสต้องมาแน่เลยยี่สิบห้าถ้าเป็นเด็กฝรั่งเขาก็
อ่าใช่
จะเห็นซานตาคลอสลงมาทางปล่องไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เขาบอกต้องต้องทำตัวเป็นเด็กดีนะเพราะว่าเด็กเฉพาะเด็กดีเท่านั้นถึงจะได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำแบบนี้ทำให้เราไม่ได้มาตลอดเพราะเราไม่เคยเป็นเด็กดีเลย
<laughs> ไม่คือเราก็ดื้อมาตลอดไงพอใกล้ๆพีเรียดถึงตอนนี้เราค่อยเป็นเด็กดี
อ่ะ ค่อยๆเป็นคนดี อ่าทีนี้ซานตาคลอสเนี่ยปกติเนี่ยซานตาคลอสเขาจะนั่งขี่กวางเรนเดียร์มาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มาลงทางปล่องไฟเอาของมาใส่รองเท้าเด็กเออ
ค่ะ อ่า ในถุงเท้า
ถุงเออถุงเท้าเออไม่ใช่รองเท้ารองเท้าเนี่ยมาเคลี้ยงหน้าผมแล้ว
ในถุงเท้า
<laughs> ทีนี้
<laughs>
ถ้าเกิดที่ได้สงสัยกันมากเลยว่าถ้าซานตาคลอสมาเมืองไทยนี่ไม่มีปล่องไฟนี่มาไง
จะมายังไงดีเออ
อ่าเราเอาเป็น เอส เอ็ม เอส วันนี้เลยดีกว่า
ได้งั้นวันนี้คำถามของเรานะคะคุณผู้ฟังคะถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยต่างชาติซานตาคลอสมาทางปล่องไฟใช่ไหมคะหย่อนถุงเท้าลงไปหย่อนของขวัญลงไปในถุงเท้าเอ๊ะผิดตามกันเลยแต่ว่าวันนี้ค่ะส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาถ้าเป็นพี่ไทยอย่างเราเลยค่ะพี่ซานตาคลอสแบบไทยๆจะมาทางไหนดี
อ่าซานตาคลอสจะส่งมาแบบไหนดีมาทั้ง
อาจจะขับเวสป้ามา
ตู้ไมโครเวฟ
<laughs> มาทางตู้ไมโครเวฟอย่างนี้ก็ได้นะคะใครก็ได้ส่งไอเดียเข้ามาค่ะว่าซานตาคลอสพี่ไทยแบบเราภาคไทยๆเนี่ยมาทางไหนดีแล้วก็อย่าลืมวงเล็บชื่อของคุณด้วยนะคะส่งมาที่ สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก ค่ะ
โอเคครับจริงๆวันนี้นี่ก่อนจะเข้ารายการนี่มีเรื่องหนึ่งที่ไม่ไม่คุยไม่ได้เลยเพราะว่า
ค่ะ ไม่พูดไม่ได้
ไม่พูดไม่พูดไม่ได้ไม่ได้เลยเพราะเมื่อวานมีความสุขกันทั้งประเทศไทย
โอ้จริงเดี๋ยวก่อนตอนแรกๆนี่คือทุกคนแบบใจแป้วไปหมดแล้วนะพี่แบงค์
อ่า อืม พี่ตอนแรกดูอยู่ข้างนอกกลับบ้านเลยเรื่องอะไรรู้ไหมดูบอลนะครับตอนนี้ไม่มีใครฮอตกว่าทีมชาติไทยนะครับ
ใช่ไหม ค่ะ
ตอนนี้คาดคาดว่ามีหลายๆคนเนี่ยน่าจะไปรอรับกัน ที่ดอนเมืองนะครับผมเมื่อวานสุดยอดมาก
ค่ะ ค่ะ
แมตช์แรกเราชนะไป สองศูนย์ เมื่อวานแพ้ สามสอง แต่รวมแล้วแชมป์นะครับโอ้ครั้งแรกในรอบ
ชนะอืม
สิบสอง ปี
ค่ะ
สุดยอดจริง
ต้องบอกว่าวันนั้นหูวันนี้สาวๆหลายๆคนเตรียมไปต้อนรับด้วยหรือเปล่าไปรอพระเอกของเราพระเอกสุดหล่อของเราลูกครึ่งสวิตนะคะไทย
แน่นอนแน่นอน อ่า ทีมชาติไทยนี่จริงๆพระเอกทั้งทีมเลยแต่พระเอกมากๆนี่มีสามคนคนแรกใคร
ค่ะ แน่นอนหูชาลีชัปปุยค่ะ
หล่อน้อยกว่าผมนิดนึง
เออเดี๋ยวต้องให้คุณผู้
นะฮะ ช่างกล้านะ <laughs> นะครับก็ชาลิวชัปปุยแล้วนะฮะยิงประตูแรกไปนะสวยมากเลย
<laughs> ค่ะ
คนที่สองที่ได้เป็น เอ็ม วี พี วันนี้พระเอกคนที่สองเราคุณชนาธิปเมสซี่เจโอ้โหฟอร์มนัดแรกนี่ชิงบอลไป
ค่ะ อืม
ยี่สิบเจ็ด ครั้งทีมชาติไทยแชร์กันทั้งแชร์ทั้งโลก
<laughs>
ที่เรียกความมั่นใจชาวไทยกลับมาได้ไปหมดโอ้โหเล่นดีมากให้สัมภาษณ์ก็หล่อด้วยอ่า
ค่ะ อืมเป็นพระเอกจริง
ส่วนพระเอกอีกคนหนึ่งที่ไม่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ๆค่ะ
ก็คือพี่ซิโก้ของเรานะฮะ
อ่าอันนี้แน่นอน
โอ้โหเมื่อวานนี้แบบพี่ซิโก้นี่ผมจำได้เลยนัดแรกผมไปดูในสนามนี่คนตะโกนซิโก้ซิโก้โอ้โหชอบมาก
ค่ะ
พูดถึงพระเอกแล้วเนี่ยอยากถามน้องมะเหมี่ยวเหมือนกันว่าไอ้ในช่างอย่างเราเราช่างอย่างเราเรานี่มันพอเป็นพระเอกได้ไหม
จะเป็นพระเอกได้ไหม <laughs> ใช่ไหม
ได้ไหม
จะเป็นพระเอกได้ไหม มันก็ได้นะ มันก็อยู่ที่ว่าช่วงนั้นช่างอยู่ในบทบาทอะไร ถ้าเกิดเราอยากได้ช่างซ่อมรองเท้า
เฮ้ยมันไม่มีเวลามันไม่ไม่มีเวลาดีกว่านั้นเลยแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบตอนตอนมะเหมี่ยวเรียนอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเราพูดถึงเด็กวิศวะเลยเราพูดถึง
ก็อาจจะเป็นพระเอกมาให้เราได้ ค่ะ อ่าได้
ช่างเอาช่างเลยสมมติจะคิดว่าเขาเป็นคนยังไงบุคลิกยังไงหน้าตายังไง
อืมอันนี้คิดว่าหลายคนนึกออกภาพเดียวกับเหมียวแน่เลยอะ ต้องมาแบบว่าเซอร์เซอร์นิดๆใส่กางเกงยีนที่แบบไม่เคยซักมาสองปีนะคะแข็งโป๊กๆ
คือ สองปีนะ
<laughs> กางเกงยีนแบบว่าถอดออกมาตั้งได้ทันทีเลยก็ต้องแบบ
อืม ประหยัดไปหลายตังค์เลยทีเดียว
กินเหล้าเก่งๆแล้วก็อยู่กับเพื่อนกันเป็นแก๊งๆอย่างเงี้ยอืม
นะฮะ แล้วแล้วตกลงเป็นพระเอกไหม
ไม่ค่อยเห็นเลยนะนึกไม่ออกเลยตั้งแต่พูดมา
เหรอ อ่ามาจีบนี่ทำไง ยี้เลยป่ะยี้เลยป่ะ
อาจจะแนะนำให้ไปซักกางเกงยีนก่อนนะคะ
อ่าจริงๆเนี่ยพูดถึงพระเอกวิศวะวิศวะเป็นพระเอกช่างเป็นพระเอกเนี่ยจริงๆมีหลายคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติชอบดูหนังไหม
ดูค่ะ
เรื่องสุดท้าย อ้าวอ้าวอ้าวงงละ
โอ้ยยากเลยอ่ะ
เรื่องเรื่องสุดท้ายไม่รู้แต่เรื่องต่อไปใครอยากรู้นี่โทรมาจีบมะเหมี่ยวได้เลย
เออ <laughs> ดี
อ่า ดีไหม อ่าพูดถึงมีหนังหลายเรื่องเลยนะที่พี่พระเอกเนี่ยเป็นเป็นนายช่างหรือเป็นช่างหรือเป็นวิศวกรจริงเปล่า
ค่ะ เอ้ย เอาเรื่องแรกๆเอาเรื่องหนึ่งที่เหมียวนึกออกเลย
เอาเรื่องไหนอ่ะ
เอาที่แบบเอาที่เราดูนะคุณลุงค่ะคุณลุง
คุณลุง
คุณลุง
คุณลุงนี่ เรื่องนี้ใช่ไหมอ๋อบี
ขวัญใจตลอดกาล
ที เอส ใช่ไหม บี ที เอส
ใช่รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ตอนนั้นก็เป็นพระเอกที่เป็นช่างช่าง maintenance ของของของ
ใช่ช่างของ บี ที เอสอืมค่ะ
บี ที เอสใช่ไหมส่วนนางเอกเป็น
เป็นคุณคริสหอวังช่วงนั้นใครๆก็อยากจะขึ้น
อ่า
บี ที เอส กันตลอดเวลา
บทบทเป็นไงนั่ง บี ที เอส รถไฟขบวนสุดท้ายนั่งไปเดี๋ยวเจอแฟนแน่นอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่
นั่งไปจนจบไม่เจอเจอช่าง
เออ
อ่าก็เป็นวิศวกรช่าง บี ที เอส ที่ทำงานได้ต้องทำงานกลางคืนนะเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
maintenance นะครับก็เป็นบทบาทนะก็เป็นพูดคนพูดถึงตอนนั้นใครเล่นนะใครเล่นผู้ชายพี่เคนใช่ไหม
คุณเคนค่ะใช่
คุณเคนบอกมาบอกมีคนติดต่อถ้าทำเรื่องนี้นี่มาเลยเพราะว่าถ่าย บี ที เอส ดู maintenance นี่ดูยากมาก
อืมค่ะ
แต่อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้จริงๆฮอตที่สุด
ฮอตสุดๆเลย
ฮอตสุดๆเรื่องอะไร
I Fine Thank you เลยจริงๆคือยังไม่ได้ดูเลยเสียดายมาก
ดูยัง ไอไฟทำไมต้องมองหน้าพี่ด้วยไอไฟ thank you เนี่ย
คือมันไม่รู้จะมองไปทางไหนแล้ว <laughs> หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
ไอไฟมองหน้านี่ไม่ thank you ได้ไหม ถึงแม้พี่จะไฟพี่ก็เป็น
<laughs>
I fine I love you นะ
แต่ก็รักเออ <laughs> มากันใหญ่มากันเต็มเลยวันนี้อะ
นะ
พระเอกยังไงคะเรื่องนี้คือเหมียวยังไม่ค่อยได้ดูเลย
เรื่องนี้นี่เดี๋ยว เราจะพยายามเล่าแบบไม่ spoil นะ
อืม
เพราะว่าบอกว่ากวาดรายได้ไปเปิดตัววันแรกสูงที่สุดโอ้โหของค่าย
ค่ะ
จี ที เอส กันไปเลย
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นพระเอกเป็นช่างเหมือนกันเป็น
อืม
เขาไม่ได้บอกชัดเจนนะเป็น mechanic เป็นช่างซ่อมในโรงงาน
ค่ะ
อ่านางเอกเป็นใคร
คุณไอซ์
นางเอกไอซ์เนี่ยเป็นครูสอนติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษ
ติวเตอร์นะคะ ค่ะแล้วเขาแล้วเขาไป
แล้ว
พบรักกันยังไงเออใช่มันมันคนละที่เลยนะ
ปิ๊งปังปึ้งปึ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า
ช่างอยู่โรงงานกับครูสอนภาษาอังกฤษคือช่างวันๆเจอแต่ช่างครูสอนภาษาอังกฤษวันๆก็เจอแต่นักเรียนน้องๆหนูๆ
อืมเอ้ยพี่พี่ไปสอนบ้างได้ไหมเจออ้อๆเนี่ยเออก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็คือว่าเออพระเอกเนี่ยมีมีมีแฟนก่อนเป็นใครรู้ไหมใครเล่นรู้ไหม
ไว้อ้อๆ เออไว้อ้อๆค่ะ ใครคะ
อาโออีรู้จักเปล่า
อ่า
อาโออีอ่ะอ่าเราไม่ไม่พูดนะคนนั้นแหละฮะก็
นี่ถือถือไว้เป็นที่เข้าใจ
อ่าแล้วก็เอ้ย โอ้โหนี่มีมีเสียงเข้ามาเลยนะอย่าว้าวเดี๋ยวผมคิดต่อ
<laughs> ทีมงานแอบคิดอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ก็ทางทีนี้ทางทางพระเอกเนี่ยก็พยายามจะบอกเลิก
ค่ะ
เอ๊ะหรือมันกลับกันวะเอ้ยเอ้ยอาร์
ไม่ใช่
โอ อี จะบอกเลิกเออเอาว่าก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษตกลงรู้เรื่องไหมเนี่ยตกลงดูยังเนี่ยดูแล้วนะฮะก็บอกว่าพยายามก็เลยมาติดต่อให้ทาง
เออ ค่ะ
ให้ทาง นางเอกเนี่ยเป็นคนช่วยบอกเลิกให้หน่อยแต่ว่าเราไม่ spoil
ช่วยบอกเลิกเหรอคะไม่ใช่ไปขอคืนดี
เอ้ยช่วยบอกเลิกอ่ะงงอยากดูดิ
เออ
ก็วิธีทีนี้ก็คือส่วนมันก็เป็นการหนังเรื่องนี้สะท้อนภาพลักษณ์ของ
ค่ะ
ของ วิศวะอย่างผมเนี่ยอย่างน่ารักมากเลยนะคือคิดว่าเมื่อกี้เราบอกว่าไงนะวิศวะเป็นคนไงนะแต่งตัวสองปีไม่ซักเนี่ยนะ
ค่ะ เป็นคนเซอร์เซอร์กางเกงยีนสองปีไม่ซักอะไรเงี้ยมากันเป็นแก๊งเพื่อน
ภาษาอังกฤษพูดรู้เรื่องไหม
น่าจะ thank you very much อะไรเงี้ย <laughs> I fine thank you
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแร ง รู้รู้แต่ English Premier League เท่านั้น
ประมาณ นี้เลยใช่
ก็ภาษาอังกฤษก็จะแต่ว่าภาพลักษณ์ก็จะเป็นคนจริงใจทื่อๆส่วนนางเอกนี่ก็จะแบบเจ้าหญิงมาเลยนะสวยมาเลยนะแล้วก็
<laughs> ค่ะ อืม
นางเอกนี่ก็จะมีคน จะเรียกยังไงดีเอาแบบ
ค่ะ
มีพระรองเป็นคู่แข่งพระเอกเราเป็นแบบว่าไอ้ยคนนี้ชอบแน่นอนใครเล่นรู้ไหมใครเล่นรู้ไหม
อ่า ใครเอ่ย
พี่ตู่ภพธรนะโหนี่แบบฮีโร่
โอ้ ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือแบบซันนี่เขาก็ดูเป็นแนวแบบกากันแบบว่าเออ
เซอร์เซอร์ นะ
มัดใจหญิงแบบกันล่อนมากพี่ตู่ก็เป็นแนวแบบ
แต่เรื่องนี้นี่ต้องดูเลยนะน่ารักมากขนาดแบบผมไม่ค่อยมาแนวนี้นะ
อบอุ่นอะ อืม ค่ะ
เรายังดูเลยนะแล้วก็
อืม
มันก็มีภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับทางช่างอยู่ด้วยนะหลายๆคำนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแม้แต่ว่าเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ใช่ว่าจะเข้าใจศัพท์เทคนิคนะ
ค่ะค่ะ
นางเอกนี่ถึงก็ต้องไปเอาพจนานุกรมวิศวกรมาดูวิศวกรรมมาดูเลยนะว่าศัพท์บางศัพท์เนี่ยแปลว่าอะไรเช่น
ค่ะ อืม
นมหนูรู้จักนมหนูป่ะ
นมหนู
เอางงเลยนมหนูเฮ้ยนี่พี่ไม่ได้ทะลึ่งนะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของหนูใช่ไหมนมหนู
อ่า นมหนูอ่ะนมหนูอ่านมหนู
นมหนู คืออะไรคือคือมันเป็นที่อยู่เป็นอุปกรณ์ช่างอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่า เป็นตัวหนึ่ง nozzle ไว้ฉีดน้ำมันนะเดี๋ยวเราเล่ามากเดี๋ยวเราจะ
เป็นอะไร อะไหล่ตัวหนึ่งใช่ไหม ค่ะ
spoil นะแต่ก็เรื่องนี้ก็แบบน่ารักมากคนดูแล้วรู้สึกว่าถ้าแบบในช่างอย่างเราช่างช่างอย่างเราไปดูนี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เฮ้ยมีโอกาสเว้ย
ค่ะ
เราต่อไปนี้เราจะมีโอกาสในการจีบสาวแล้วถึงถึงแม้ว่ามุกเสี่ยวๆแบบจริงใจของเรามันจะดูโลโซสักนิดนึงแต่มันก็พอมีปัญญา
โอ้โอ้แต่แต่อันนี้นี่พอพูดถึงช่างนี่ก็จะนึกถึงบุ๊กเสี่ยวด้วยนะ
เหรอ
อันนี้จริงอันนี้จริงอย่างว่าใช่
จริงไหมนี่มันแอบด่าพี่แล้วมั้ยเนี่ย
<laughs>
เอ้ยหรือว่าแอบด่าพี่หนึ่ง
แต่จะได้มุกแบบมุกแบบอืมมุกก็เออ
อ่า
ก็น่ารักดีไปอีกแบบน่ารักไปอีกแบบน่ารักไปอีกแบบ
จริงๆพูดได้ไม่ต้องเกรงใจพวกพี่เนี่ยเป็นแบบอืม
แต่ว่านอกจากเรื่องนี้เห็นมีเรื่องอื่นถ้าฟังทางฝั่งแบบเด็กๆบ้างเอาเป็นแบบขวัญใจเด็กๆอยากจะโตขึ้นมามาเป็นช่างเป็นแบบว่ามาผลิตคิดค้นอะไรเงี้ยเขาก็มีเรื่อง Big Hero นะคะ
โอ้พี่ฮีโร่นี่หนังใหม่เหมือนกัน
อืม
พี่ฮีโร่นี่ดูยังดูยัง
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันอาทิตย์นี้ยุ่งมากเลย
พรุ่งนี้นะเดี๋ยวใครนะใครทางบ้านนะส่งโทรศัพท์มาจีบไม่มีออกไปดูเลยพี่ฮีโร่เลย
เนี่ยรอเนี่ยค่ะรอปิดปีใหม่เนี่ยจะดูทุกเรื่อง
อ่าเนี่ยเอส เอ็ม เอสเข้ามาเลยแบบไอ้ซานตาคลอสไม่เอาแล้วจีบเมียวก่อนเลย
<laughs>
อ่าก็พี่ฮีโร่นี่ก็เป็นแบบน่ารักน่ารัก
ค่ะ
ครับก็เป็น พูดถึงทางช่างก็ไม่เชิงเราจะแบบมันนึกถึงว่าเฮ้ยพระเอกฮีโร่ที่เป็นฮีโร่นี่ทุกคนจะนึกถึงไอรอนแมนนะแมนนี่มาแบบแข็งแกร่ง
ค่ะ อ่า
ฮีโร่นี่มาแบบน่ารัก
ใช่ใช่แบบน่ากอดอ่ะอบอุ่นอ่ะอืม
เป็นเป็นหุ่นยนต์อ่าหุ่นยนต์สร้างมาเพื่อสร้างมาเพื่อดูแลคนป่วยแต่จริงๆน้องมาทำอะไรมาทำเป็นไอรอนแมนเลยครับโอ้โหแบบเป็นเรื่องนี้มันมากก็
ค่ะ อืม ค่ะ
บรรยากาศก็เป็นแบบญี่ปุ่นนะครับเรื่องนี้ก็เป็นพยายามที่อ่าดิสนีย์นี่พยายามจะ ครับพยายามที่จะเอาอะไรที่มันเป็นความเอาญี่ปุ่นมาผสมกับลอสแองเจลิสเอ่อเป็นซานฟรานซิสโก
ค่ะ อืม อืมอืม
ตัวเมืองตัวโกลเด้นเกตอะไรก็จะมามารวมกันจนเป็นเป็นซานฟรานสโตเกียว
<laughs>
<laughs> หนังก็แบบน่ารักมากจริงๆนะปกติพี่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะเออเคยสงสัยไหมจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาพัฒนาทาง
ศัพท์บัญญัติใหม่โดยคุณแบงค์ค่ะ
robotics เนี่ยเยอะมากเลยนะ
เขาค่อนข้างคลั่งนะถ้าเอาพูดจริงๆเราจะเห็นว่าจะค่อนมีหุ่นยนต์มีเยอะแยะไปหมดเลย
จริงๆมีหลายเหตุผลนะที่เรื่องนี้นี่พูดทั้ง healthcare และพูดทั้ง robotics
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็น aging society
ค่ะ
ก็คือว่าคนเนี่ยแก่มีอายุแต่คนมาดูแลก็ไม่มี
อืม
ไม่มีคนดูแลทำไงมั้ง
ค่ะ
งั้นไม่ใช้คนดูแลแล้วใช้หุ่นดูแลเลยแล้วกัน
ค่ะ
ก็เรื่องนี้น่ารักมากเรื่องนี้ก็ผมก็ไปดูแล้วเหมือนกันก็แนะนำไปดูแล้วนะครับเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีพาแฟนไปดูได้พาแฟนไปดูพาแฟนไปคนเดียวอย่าพากิ๊กไปด้วยไม่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม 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 <laughs> เอานอกจากนี้ก็มีเรื่องมหาลัยเหมืองแร่แล้วก็มีอ r มาเกดดอนอ r มาเกดดอนเนี่ยโหยุคแบบสมัยเหมียวยังเด็กเลยอ่ะเด็กมากตอนนั้นดูฉากแบบว่ามีแบบว่ากวางเดินผ่านภูเขาสองสามลูกนะคะตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะตอนนี้ใครอยากจะดูก็
กวางเดินผ่านภูเขาสองลูกนี่เธอแน่ใจหรือว่าอเมริกาดอน
ไปหา search ดูได้
ทำไมเป็นอารมณ์ซานตาคลอสเราโผล่มากับ Sound Music อะไรงั้น อเมริกาดอนนี่จะนึกถึงนี่เลยนะว่าอะไรนะเป็นความรักระหว่างพ่อลูกอ่าพ่อนี่จะต้องเป็นขุดเจาะใช่ไหมเหมืองแร่เหมือนกันนะต้องไปจุดวางระเบิดนิวเคลียร์อยู่บนอุกกาบาตไม่ให้มันชนโลก
ค่ะ ค่ะ
นางเอกก็สวยซะเหลือเกิน
อืม
เพลงก็ร้องโดย Aerosmith อ่าเดี๋ยวเราพี่จะนอกเรื่องจนเลยเวลา
ค่ะ ค่ะก็
มหาวิทยาลัยเหมืองแร่ก็เป็นเรื่องที่หนังดีมากๆก็แนะนำเหมือนกันก็มีเรื่องเกี่ยวกับช่างเหมือนกัน
ค่ะก็ไปดูกันได้นะคะเรื่องหนังเกี่ยวกับช่างช่างเราจะได้นึกภาพออกว่าช่างเนี่ยเป็นยังไงนะคะแบบจินตนาการว่าในหัวของคุณเนี่ยคุณนึกว่าช่างควรจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะนิสัยแบบไห่นที่จอบตอบโจทย์สุดๆที่พี่แบงค์ว่าก็น่าจะเป็น
ใช
i f i thank you เนาะ
อ่าถ้าถ้าถ้าดูดูแล้วนึกถึงหน้าถึงหน้าซันนี่ก็จะหน้าเหมือนผมนี่แหละครับ
เออเอาล่ะไปลองดูกันค่ะจะได้เห็นภาพนะคะคุณผู้ชมคะก็คุณผู้ฟังคะไม่อยากจะมากไปกว่านี้ละเอางี้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่ะวันนี้คุณคิดว่าซานตาคลอสแบบไทยๆควรจะมาให้ของขวัญที่บ้านของคุณแบบไหนมาทางไมโครเวฟมาทางตู้เย็นจะขับรถจะแว้นมานะคะส่งเข้ามาพร้อมกับ เอส เอ็ม เอส วงเล็บชื่อคุณมาด้วยนะคะที่สี่แปดสาม
โอ้โห
แปดหนึ่งศูนย์หก ค่ะและช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกับดร sophon พรโชคชัยใครกำลังเล็งๆเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะอยากจะกอบโกยกำไรกันยังไงจะซื้อช่วงไหนค่ะพบกันช่วงหน้าค่ะ
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธรธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย pps Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ